ทีมชาติไทยโคตรเท่คอมเมนต์เป็นแฟนเวียดนามหลังเห็นทีมชาติไทยใส่สูทขึ้นเครื่องลุยเอเชียนเกมบอกได้เลยว่าคอมเมนต์ชมเปาะเลยครับแล้วพวกเขาก็มีความคิดเห็นว่าทีมชาติไทยของเรามีโอกาสจะคว้าเหรียญทองได้เหมือนกันนะครับในกีฬาเอเชียนเกมในครั้งนี้นะครับรวมถึงแฟนๆเวียดนามยังไม่จบเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับพวกเขาเห็นรายชื่อของเกาหลีใต้แล้วแฟนๆเวียดนามเขาลั่นเลยครับว่าครั้งนี้จะเป็นการย้ำแค้นเกาหลีอีกครั้งและเรื่องราวทั้งหมดคอมเมนต์เวียดนามทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เกิดจัดมาให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับอย่างที่เราทราบกันครับว่าตอนนี้ทีมชาติไทยของเราก็ได้เดินทางไปที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วต้องบอกว่าชุดในการเดินทางของทีมชาติไทยเนี่ยโคตรเท่เลยเพื่อนๆโอ้โหใส่สูทกันไปแต่ละคนนี่ต้องบอกว่าอย่างเท่เลยแหละ เดี๋ยวตามภาพที่โอเขาขึ้นนะครับนี่ครับวิภาวีโอ้โหมาทรงนี้เท่มากธนัชชาโอ้บีมนี่แต่ละคนนี่ต้องถือว่าเป็นชุดฟอร์มในการขึ้นเครื่องไปเนี่ยต้องบอกว่ามีสง่าราศีมากเหมาะกับเหรียญทองเอเชียนเกมจริงๆนะฮะ <laughs> ทีนี้ครับแน่นอนทีมชาติไทยเดินทางเนี่ยเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนามเนี่ยพวกเขาก็ต้องเห็นอยู่แล้วล่ะว่าทีมชาติไทยเดินทางเพราะฉะนั้นครับคอมเมนต์เวียดนามจึงมีอย่างแน่นอนครับวันนี้โอ๊คจัดให้เลยนะครับไปดูกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากๆชุดของทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าเล่นให้ถูกสไตล์ยังไงก็เข้ารอบคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสู้ๆ Queen of Asia ฉันรักคุณอันนี้จะออกแนวประชดนะแล้วก็มีคนไทยไปตอบนะเขาบอกว่าฉันก็รักคุณเช่นกันอันดับ4ของเอเชียนี่มันต้องแบบนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดูสดชื่นมากๆทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าลุยเลยแชมป์เอเชียและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าทีมชาติไทยจะชนะในทัวร์นาเมนต์นี้และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยต้องชิงเหรียญกับจีนญี่ปุ่นอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะเหนื่อยมากๆเพิ่งคัดโอลิมปิกเสร็จและต้องไปลุยเอเชียนเกมต่อคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าทีมไทยมีแต่สาวสวยและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าชุดโคตรเท่เลยและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าชุดของทีมชาติไทยเนี่ยเท่มากๆคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็คงจะมีทีมชาติจีนทีมเดียวนะที่หยุดพวกเขาได้เพราะว่าญี่ปุ่นที่เราทราบกันนะครับเขาไม่ได้มาชุด A นะเขามาชุด B ซึ่งโอก็มองว่าถ้าเจอญี่ปุ่นอ่ะบอกว่าเราภาษีน่าจะดีกว่านะแต่ว่าเจอจีนเนี่ยแอบลำบากแต่ก็ต้องไปวัดกันครับว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าจีนผลงานตอนนี้ก็ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าแชมป์เอเชียน่ะมีโอกาสคว้าเหรียญทองและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ากลัวจีนจะแพ้เหลือเกินแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะเอาชนะทีมชาติจีนมันไม่เกินความคาดหมายเลยและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าตั้งหน้าตั้งตารอเวียดนามแล้วและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าการเจอกันในเอเชียนเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่สูสีกันมากทีมชาติไทยมีโอกาสได้เหรียญทองต้องสู้ให้เต็มที่ และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ารักนะประเทศไทย และนี่ก็เป็นคอมเมนต์คร่าวๆของแฟนเวียดนามครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับใส่สูทแล้วก็ขึ้นเครื่องไปนะโอ้โหต้องบอกว่ามันต้องชมเพราะว่าราศีมันจับเหลือเกินเพื่อนๆโอ้โหเท่มากแต่ละคนนะครับซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาของแฟนเวียดนามในระดับหนึ่งก็แล้วกันทีนี้ครับเราไปดูอีกหัวข้อหนึ่งครับอันนี้เป็นหัวข้อที่ทางด้านนักกีฬาเกาหลีนะครับเขาได้ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเนี่ยพวกเขาก็ฮึกเหิมเป็นอย่างมากเลยนะครับในการที่จะเอาชนะเกาหลีอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีความสำคัญตรงที่ถ้าใครชนะเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศเพราะฉะนั้นครับแมตช์ที่เกาหลีเจอกับทางด้านเวียดนามเนี่ยเป็นแมตช์ชี้ชะตาเลยครับว่าใครจะได้เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับโดยเกาหลีครับก็ได้ประกาศรายชื่อ 12 ผู้เล่นออกมานะครับมือเซตเป็นคิมดาอินคิมจีวอนนะครับหัวเสาครับเป็นคังโซวีปาร์คจงอานะครับพโยซึนจูส่วนด้านบีหลังครับเป็นลีซวนวูนะครับ middle block ครับเป็นปาร์คอนจินลีแดฮยนลีจูอาจงโฮยองนะครับส่วนด้านลิเบโร่นะครับเป็นคิมกับมูนจุงวอนนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับซึ่งคอมเมนต์เวียดนามครับจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างจัดไปเลยครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าขวดไวน์เก่าไม่ใช่ขวดไวน์ใหม่น่าจะพูดประมาณว่าเป็นทีมเดิมนะไม่ใช่ทีมใหม่อะไรนะครับคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ายังไงเวียดนามเนี่ยก็ได้ที่ 4 หรือไม่ก็ที่ 5 ไม่มีทางขึ้นไปที่ 3 อยู่แล้วและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าบางทีการพบกันอีกครั้งเนี่ยเกาหลีอาจจะชนะเราก็เป็นไปได้แล้วก็มีคนมาตอบนะครับเขาบอกว่า 50-50 และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกเวียดนามไม่มีทางลุ้นที่ 3 ได้อยู่แล้วยังไงประเทศไทยญี่ปุ่นจีนแล้วก็ไม่ยอมให้พวกเราขึ้นไปและคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยประมาทมากและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าโอลิมปิกเกาหลีเนี่ยทำได้ดีใน 2 นัดเพราะฉะนั้นเวียดนามมันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะพวกเขาอีกครั้งคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีปะทะเวียดนามเนี่ยใครชนะก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศแต่การได้อันดับที่3เนี่ยฉันว่ามันยากทั้งคู่ไม่ว่าเวียดนามหรือเกาหลี คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ายังไงเกาหลีก็แพ้เวียดนามอยู่แล้วว่ากันไปคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยขาดแคลนจริงจังเลยนะในเรื่องของนักกีฬาและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าดูจากประเทศไทยเอาชนะเกาหลีเนี่ยเกาหลีไม่เกิน15แต้มหวังว่าการเอาชนะของเวียดนามเนี่ยจะมีโอกาสมากขึ้นในการชนะเกาหลีแล้วก็มีคนเอาสถิติมาให้ดูนะครับว่าเกาหลีเนี่ยถึงแพ้ไทย 3-0 แต่ก็ได้เซตจากอเมริกาแต่ก็ได้2เซตจากเยอรมันนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ง่ายเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามสามารถเอาชนะเกาหลีได้แต่ความเป็นไปได้ในการได้เหรียญเนี่ยมันยากมากๆและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเกาหลีเนี่ยจะได้ที่ 6 อีกหรือเปล่านะนั่นเนี่ยมีเซลล์ซะด้วยและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าฉันเห็นว่าเกาหลีเนี่ยเล่นเซต1เซต2เนี่ยใช้พลังงานเยอะมากๆถ้าลากเกาหลีไป5เซตได้เนี่ยเวียดนามก็มีโอกาสชนะ และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกไม่มีฮันบีไม่มีฮันบีนะครับคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆถึงพวกเขาจะผลงานไม่ดีในโอลิมปิกเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าประสบการณ์พวกเราน้อยกว่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่ากลัวเกาหลีแพ้แล้วอ้างนะฮะ <laughs> และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยได้เปรียบเวียดนามเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เล่นกับทีมในระดับโลกและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าถ้าจะให้วิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ยฉันคิดว่าเวียดนามเนี่ยดูเป็นรองเกาหลีนะเพราะว่าเวียดนามเนี่ยพึ่งพา 4T ถ้าไม่มี 4T เนี่ยทีมแย่มากๆต่างจากเกาหลีที่ก็มีหลายคนเนี่ยที่สามารถโจมตีได้ก็มีความเป็นไปได้แต่ว่ามี 4T แล้วก็ไม่ต้องกังวลครับตรงนี้อกว่านะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า <laughs> อย่าฝันถึงการแก้แค้นเลยเกาหลี <laughs> โอ้โหเดือดจัดนะ <laughs> และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าไม่มีฮันบีคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวียดนามยังคงเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนนั่นแน่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเห็นเกาหลีครั้งนี้ฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยน่าจะเอาชนะเกาหลีได้นะแต่ว่าแน่นอนการเจอเกาหลีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายฉันคิดว่าเวียดนามจะชนะ 3-1 และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหลังจากที่เกาหลีเนี่ยแพ้เวียดนามไปในการชิงแชมป์เอเชียฉันคิดว่ามารอบนี้เวียดนามต้องสู้เกินร้อยเพื่อที่จะเอาชนะเกาหลีให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าโอ้เจอเกาหลีเนี่ยมันก็ดีแต่ไม่อยากเจอจีนญี่ปุ่นไทยแล้วไม่เอาแล้วประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าการรวมตัวกันครั้งนี้มันเป็นเรื่องยากมากที่เวียดนามเนี่ยจะสามารถเอาชนะเกาหลีเพราะเหมือนว่า 4T เนี่ยจะมาทีหลังเพราะฉะนั้นเราต้องเต็มที่เกินร้อยในการแข่งขันและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาก็มีความมั่นใจพอสมควรเลยนะครับมั่นใจมากๆเลยแหละที่พวกเขาเนี่ยครับจะสามารถเอาชนะเกาหลีไปได้นะครับแต่ว่ามีบางคนเขาก็ 50-50 อะไรแบบนี้ซึ่งโอ๊กก็มองว่าแล้วแต่มุมมองหลากหลายมุมมองนะครับแต่โอ๊กก็เชื่อว่าการเจอกันของเกาหลีและเวียดนามในครั้งนี้มันก็น่าจะสนุกแหละโอกาสการชนะเนี่ยโอ๊กว่าก็ 50-50 แหละเพราะว่าต้องยอมรับกันจริงๆว่าเกาหลีเนี่ยโอ้โหสภาพก็ดูไม่ดีเหมือนกันแต่วันไหนจะมาก็มานะอย่างเกมเจอเยอรมันก็เล่นได้ดีอย่างเกมเจอโคลัมเบียจริงๆก็เกือบชนะแล้วนะครับแต่ว่าวันไหนจะไม่มาเกาหลีก็ไม่มาเลยเหมือนกันซึ่งโอ๊กก็มองว่าตรงเนี้ยก็เป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับเกาหลีเหมือนกันครับในการหามาตรฐานของตัวเองรวมถึงความมั่นใจครับเพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้หรือไม่ว่าเพิ่งแพ้มาไม่รู้ใจจะเสียหรือเปล่านะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวต้องไปรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนเนาะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับเพื่อได้แจ้งเตือนไปหน้าฟีดแล้วก็แจ้งเตือนไปยัง YouTube ของเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ